ไปอีกไอ้ทางโน้นก็ตึ้งอีกแล้วไอ้ดนตรีเอาเข้ากันมาอีกไอ้พวกไอ้สายฟิล์มก็นั่งหัวเราะไอ้แพ้บอกมันก็หัวเราะบอกโอ้เป็นกันทั้งบ้านบอกสักกระเดี๋ยวไอ้จ่าเกียมเชือกจะคล้องโอ้โหไอ้พิษบอกถ้าเกิดออกไปนะต้องไปเรียกกู้ภัยเลยต้องไปเรียกกู้ภัยมาฝ่ายกูก็ดูไม่ได้แล้วประสาทกูขึ้นกูถ้าเกิดมันเอาออกไปมืดค่ำมึงจะไปหาตรงไหนเนี่ยไอ้จิมันหลุดไป มึงจะไปหาตรงไหน เถียงกันโอ้โหแต่ละเอ็ดตะโลโถเถนหมดนนไอ้หลีกับไอ้เม้งนั่งกินเหล้ากันเฉยสบายใจเช้าแม่งเล่าให้น้องอ่อนฟัง
อืม
ว่าดูที่น่ะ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 ไอ้เม้งกับไอ้หลีนั่งกินเหล้ากันสบายใจแต่กูสามคนเนี่ยต้องพาไอ้จิไปเยี่ยวกันเนี่ยแล้วมึงเคยเห็นใจกูมั่งไหมน่ะไอ้หลีว่าอย่างนี้เนี่ย
แล้วหลีว่าไง
ไอ้หลีบอก ก็กูไม่ให้มีอะไรกูให้ไอ้จ่ามันจูงไปแล้วมันยังไม่ให้กูลูบหัวด้วยนะมึงไอ้จิอ่ะ
ใช่
แล้วบอกโอ้โหกูนี่นะต้องแอบดูมัน พี่บอกว่าแม่แม่แม่ไปข้างในก่อนเลยไอ้จิไปยกขาเยี่ยวแล้วเฮ้ยประสาทกูจะกินตายก็ไอ้เรื่องอย่างเงี้ยไม่งั้นนะตายตายกูอะ ไอ้แพ้บอกเป็นอย่างนี้หมดบ้านกูก็เป็นอย่างนี้เนี่ยกว่าไอ้จิจะเยี่ยวลงมาได้ แล้วรอดปลอดภัยโอ้ย อย่างเงี้ยมาเช้าแม่ไปบ่นนั่นไอ้ดีบอกมึงก็นั่งกินเหล้ากันสบายเนาะแต่มึงไม่เห็นกูหรอกนะไอ้อ่อนบอกโอ้โหตายเป็นอะไรกันไปแล้ว ก็มันเป็นอย่างเงี้ยแล้วมึงดูแค่เรื่องไอ้จิเยี่ยวถ้าเกิดมันไม่เยี่ยวมันก็อัน
เออ แล้วก็ด่าฉันแย่เลย
ถ้าเกิดไม่จิมันไม่เยี่ยวก็อันไปตาย
ตายจะให้ไปเที่ยวก็ด่ากันสองคนลุมกัน
โอ้จะไปเที่ยวกันได้
โอ้
โอ้โห
น้อยใจแย่
เออ
โอ้โห
แล้วพอพี่พิษไปเข้าห้องน้ำแล้วออกมาแล้วว่าไงนะ
โอ้ยไม่เป็นตอนแรกบอกกับเขาคืนเลยไอ้จ้าค่าที่มัดจำไปเท่าไหร่อะคืนถ้าเกิดมันไม่นั่นก็เดี๋ยวจะออกให้เอง
นี่
จะใช้หนี้แทน
ใครอะแม่
ที่มัดจำไว้น่ะ
ไม่เห็นจะพูดเลยคำเนี้ย
อ้าวพูดที่บอกว่าเดี๋ยวจะให้อะที่ไอ้จ่าบอกว่าวางมัดจำไปแล้วอะ
เออ
แม่บอกเอางั้นวางไปแล้วเดี๋ยวจะใช้หนี้แทน
อืม
แล้วก็เดี๋ยวพิษออกมาโอ้ยไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้วทางนี้ทางนี้เอ๊ะกูจะเอาไงวะเนี่ย
ถึงว่าแล้วเห็นออกมาทำหน้าตายอะ
ใครอะแจ๋ว
แม่ แม่ให้อะ
อือหือ
หน้ามันแบบกำลังเอาจริงอะ
คืนตังค์เลยคืนตังค์คืนไปนั่นไปเลยเดี๋ยวจะออกให้ไม่ต้องไปกันเลยไม่เอาไม่ไป
แล้วพอถึงคราวจริง
อ่ะพิษออกมาบอกโอ๊ยแม่ไม่ต้องคืนแล้วดีดีทางดีดีไปดูมาแล้วอ่ะมึงไปเข้าห้องน้ำมึงไปดังร้องไห้ไปแล้ว
แหมกลับมาก็ลุมด่ากันใหญ่เลยไม่รู้เป็นอะไรกันพวกนี้
โอ้ยประสาทกูเสียตาย
ฉันนะที่จะต้องประสาทเสียนะเจ๊
อือ